วัดกัดมาจ้าประชาธิปไตย หน้าตาเป็นยังไง เปิดให้ดูหน่อยสิ เปิดให้ดูหน่อยสิ ประชาธิปไตย พวกหนูเป็นคนไทย เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่พัฒนาประชาธิปไตย
ประชาชนนั้นคือหัวใจ ประชาชนเจ้าของอธิปไตย พระมหากษัตริย์ท่านคือประมุข รัฐธรรมนูญกติกาสูงสุด
นิติบัญญัติบริหารตุลาการ เมื่อมีสิทธิย่อมมีหน้าที่ มีเสรีภาพต้องรับผิดชอบ เคารพศักดิ์ศรีสิทธิกติกา
ประชาชนพลเมืองคุณภาพ โนสนโนแคร์ประโยชน์ส่วนตน ไม่คิดกระทำทุจริตคอร์รัปชัน มีค่านิยมประชาธิปไตย
ร่วมออกเสียงประชามติ ท้องถิ่นชุมชนจนถึงระดับชาติ ติดตามตรวจสอบความโปร่งใส สส สว อบจ เทศบาล
ไม่มีแจกของจัดเลี้ยงหลอกลวง ทำงานร่วมมือ กกต. ปปช. ถ้าเจอแจ้งไป สัปปะรดคดโกง ซีวิคคิดรู้ สมาร์ทโหวตกดไป
เมื่อเราเป็นพลเมืองตื่นรู้ สังคมชุมชนประเทศชาติก้าวไป ถึงเราเป็นเด็กเราก็ทำได้
พวกเราวัดกัดขอเปิดสวิตช์